อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ
การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เป็นการสร้างลำดับของคำสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ โดยทั่วไปการเขียนโปรแกรมจะต้องออกแบบอัลกอริทึมขึ้นมาก่อน แล้วนำมาเขียนเป็นคำสั่งคอมพิวเตอร์ อัลกอริทึมจะต้องมีการตรวจสอบเงื่อนไขที่ครอบคลุมทุกกรณี ถ้าเป็นปัญหาที่ซับซ้อนอัลกอริทึมจะซับซ้อนตามไปด้วยสำหรับการเขียนคำสั่งให้โปรแกรมทำงานได้หลายวิธี เช่น เว็บไซต์สำหรับฝึกเขียนโปรแกรม เช่น เอช ที ที พี เอส โค้ด ดอท โอ อาร์ จี ใช้ซอฟต์แวร์สำหรับเขียนโปรแกรม เช่น โปรแกรม Scratch หรือการเขียนโปรแกรมด้วยภาษาระดับสูง โดยเขียนตามอัลกอริทึมที่ออกแบบไว้ เริ่มต้น เดินไปข้างหน้าสามครั้ง เก็บน้ำหวาน จบ ฝึกปฏิบัติการเขียนโปรแกรม หนึ่ง เปิดเว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โค้ด ดอท โอ อาร์ จี เลือกหมวดนักเรียน แล้วเลือกข้อ สาม เลือกหัวข้อที่ เจ็ด เรื่องผึ้งเงื่อนไข แล้วคลิกเมาส์เลือกบทเรียนลำดับ หนึ่ง ขั้นตอนของบทเรียนนี้จะเป็นการฝึกคิดอัลกอริทึมสำหรับการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไข เพื่อให้ผึ้งเดินไปเก็บน้ำหวาน จากภาพจะพบว่าผึ้งจะต้องเดินทางไปเก็บน้ำหวาน โดยเดินไปข้างหน้าสามครั้ง และตำแหน่งของดอกไม้นั้น มีเมฆบังอยู่ทำให้ไม่รู้ว่าเป็นน้ำหวานจริงหรือไม่ ดังนั้นในการออกแบบอัลกอริทึมจะต้องให้ผึ้งเดินไปถึงจุดที่กำหนด แล้วตรวจสอบว่าถ้าน้ำหวานยังอยู่ที่ดอกไม้ให้ผึ้งเก็บน้ำหวาน จากอัลกอริทึมสามารถเขียนโปรแกรมได้ดังนี้ จากโปรแกรมที่เขียนขึ้น เมื่อผึ้งเดินทางไปถึงดอกไม้ ผึ้งจะตรวจสอบว่าตำแหน่งนั้นมีน้ำหวานอยู่จริงหรือไม่ ถ้ามีผึ้งจะเก็บน้ำหวาน เมื่อเขียนโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว คลิกเมาส์ที่ปุ่มเริ่มจะพบว่าโปรแกรมทำงานตามขั้นตอนได้อย่างถูกต้อง และแสดงข้อความแสดงความยินดี คลิกเมาส์ที่คำสั่งแสดงโค้ด จะพบว่าหน้าจอจะแสดงรหัสคำสั่งที่ใช้ควบคุมการทำงานของผึ้ง ซึ่งเป็นคำสั่งสำหรับการเขียนโปรแกรมด้วยภาษาระดับสูงที่เป็นภาษาใกล้เคียงกับภาษามนุษย์ นักเรียนทดลองทำกิจกรรมในขั้นตอนต่อไปตามโปรแกรม เป็นยังไงกันบ้างคะ จบเนื้อหากันไปแล้ว ครูอยากชวนน้องๆ มาทำกิจกรรมเสริมการเรียนรู้กันต่อเลยค่ะ กิจกรรมการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ นักเรียนช่วยนำผึ้งไปเก็บน้ำหวาน โดยนำลูกศรที่กำหนดให้เติมลงในสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง เฉลยคำตอบ